ฮุนไดสุขาภิบาล3 พาบุกบิ๊กมอเตอร์ค่ะทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้มาบิ๊กมอเตอร์กันนาน วันนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ ก็คือเรามีรถหลากหลายมาให้ดูนะ ต้องบอกว่าชิมรางเลย ก่อนที่จะถึงมอเตอร์เอ็กซ์โปนะคะ แต่ว่าไม่ต้องรอถึงมอเตอร์เอ็กซ์โปก็จะได้โปรดีๆ จากฮุนไดสุขาภิบาล3แน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้รินจะพาเดินดูในบูธว่าเรามีรถอะไรมาโชว์กันในงานบ้าง และที่สำคัญดูให้ถึงท้ายคลิปนะทุกคน เพราะเรามีตัวเด็ดที่เขามาเปิดสีใหม่กันในงานด้วยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ คันข้างหน้าเราคือ Stargazer X7 นั่นเองค่ะ โปรตอนนี้ดอกเบี้ยดีมาก ๆ นะคะ 0.49 นาน 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี ค่าแรงเช็คระยะ 2 ปี หรือ 40,000 กิโลเมตรสำหรับคันนี้นะ ตอนนี้เป็นสี matte ที่เขาโชว์อยู่ แต่สำหรับใครไม่ชอบสี matte ก็มีสีเงาค่ะทุกคน แต่สีนี้คือสีที่สวยมากทุกคน มันเป็นทอง แต่บางคนคิดว่าทองเนี่ยมันจะดูแบบ เฮ้ย ผู้สูงอายุใช้หรือเปล่านู่นนี่ แต่ทองนี้มันไม่เหมือนทองปกติค่ะทุกคน เพราะว่าดูไกลๆไม่เหมือนทองด้วยซ้ำนะ มันคือแบบละมุนไปหมดเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวของแท้เลยนะคะ จริงๆ ถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่า soccer mom car แปลว่าอะไรรู้ไหม soccer mom car ก็คือคุณแม่ขับรถไปรับลูกที่โรงเรียนอะไรเงี้ย เป็นทรงแบบนี้คือขับง่าย daddy ก็นั่งได้ daddy ก็ขับได้นะคะ จะบอกว่ามันเป็นทรงที่สวยมาก ที่สำคัญ Stargazer X แตกต่างจากคู่แข่งยังไง นั่นก็คือ Stargazer X6 นั่นเองค่ะ ก็คือมี 6 ที่นั่งให้เลือกด้วย ใน segment เดียวกันไม่มีให้เลือกแบบนี้นะคะ พิเศษมาก ๆ ที่มีตัว 6 ที่นั่งค่ะ ก็คือ captain seat ที่มาอยู่ในรถ หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่อยากจะพาดูอีก เพราะว่าต้องบอกว่าของดีเขามีไว้โชว์ทุกคน นี่ captain seat แบบนี้คุณไม่ได้เห็นบ่อยๆ นะ คุณจะเห็นอยู่ในแบบรถตู้ หรือว่ารถที่เขาแต่ง VIP มาแล้ว ซึ่งคันนี้คุณได้ความ VIP แบบย่อส่วน แล้วก็น่ารักมากๆนะคะ ตอนนี้นะจะบอกว่าพี่สาวกำลังจะซื้อรถเทียมากเลยนะ เขากำลังเลือกอยู่ว่าจะเอารถอะไร เราก็บอกว่าฮุนไดแน่นอน ต้องเป็นฮุนได ตอนนี้พอเป็น Stargazer X6 หรือ X7 ตอนนี้เขาบอกว่าเลือกยากมาก ชอบทั้งสองแบบ อันนั้นนะเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันอ่ะและในงานนะคะ นอกจาก Stargazer X6 X7 แล้วแน่นอนว่าต้องมี Staria ต้องบอกว่า Staria เนี่ยก็เป็นรถคู่บ้านคู่ฮุนไดของเรา แล้วก็เป็นรถที่ติดอันดับ top เลยที่ทุกคนสนใจ ตัวนี้ก็ดอกเบี้ย 0.49 นะคะ นาน 48 เดือนเหมือนกันทุกคน ในงานจะมีทั้งรุ่นปกตินะ แล้วก็จะมีรุ่นพรีเมียมเอามาโชว์ด้วยนะคะ นี่ต้องบอกว่าสีนี้อ่ะสีเงินเนี่ยเป็นสีที่ขายดีมากๆเลย แต่ส่วนตัวลินชอบสีเทาสีดำแบบเนี้ยมากกว่านะ แต่สีอะอีกเรื่องหนึ่งแต่การที่เบาะข้างในเนี่ยมันตอบโจทย์สำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ เบาะที่มีหลายที่นั่งตอบโจทย์ฟังก์ชันสำหรับครอบครัวใหญ่มากๆ เราต้องบอกยอมรับเลยว่าครอบครัวคนเอเชีย หรือครอบครัวคนไทยเนี่ยเราจะอยู่กันเป็น big family เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ใช่เลย Staria Premium เขาเอาสีดำมาโชว์ในงานนะคะ ก็จะแต่งเห็นไหมชุดแต่งเขาก็จะมีมาแล้ว ชุดแต่งจะเป็นแบบเป็น rose gold แบบรมดำเท่มากๆนะคะ คันนี้นะคะปรับมาแล้วเป็น Euro 5 นะทุกคน ซึ่งลินก็เคยทำคลิปไปแล้วว่า Euro 5 มันดียังไงนะ ถ้าใครไม่รู้หรืออยากรู้เพิ่มเติมลองคอมเมนต์มาดูเดี๋ยวไปทำคลิปแยกให้อีกรอบหนึ่งตัว Staria Premium นะ ก็คือ Premium ขึ้นมาด้วยวัสดุเบาะนะคะ หรือว่าจะเป็นวัสดุตรงนี้หลังคาตรงนี้ที่จะเป็นกำมะหยี่ขึ้นมานะ แล้วก็ลวดลายของเบาะก็จะแตกต่างกัน ส่วนคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า 11 ที่นั่งก็จริง แต่หลายคนชอบเอาไปเปลี่ยนนะ เปลี่ยนให้มันเป็น VIP หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไม่ว่าจะเป็น partition หรือว่าเป็นเบาะที่เป็น VIP ขึ้นน่ะคือสวยเช้งเลย แล้วก็ด้วยความที่ขนาดเขาใหญ่กว้างทำให้จัดตกแต่งเติมอุปกรณ์อะไรเนี่ยง่ายมากแล้วก็สวยมากเลยไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อกันค่ะ และคันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันที่รินชอบมากๆ นั่นก็คือ HYUNDAI Santa Fe นั่นเองสำหรับในงานนี้นะคะ จะเป็นดอกเบี้ย 0.99 นาน 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปีค่ะ คันนี้เนี่ยจริงๆ ตอนนี้คนอาจจะยังไม่รู้จักมาก แต่รินอยากจะให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับน้องมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันขับดีมาก ตอนนี้นะต้องบอกตรงเลยว่าโดนป้ายยาหนักมากกับคันนี้เพราะตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนรถอยู่นะคะ แล้วคันนี้ก็คือเป็นออปชั่น top top แบบน่าจะที่หนึ่งเลยตอนนี้ แต่ว่ารอลุ้นอยู่อีกทีนึงว่าเราจะเปลี่ยนได้เมื่อไหร่จะเอาสีอะไรแต่ว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยโดนป้ายยาเหมือนเราบ้างถ้าไม่ลองไม่รู้จริง ๆสำหรับซานตาเฟ่ค่ะ อยากให้เข้ามาลองกันเยอะๆเข้ามาดูก่อนมาสัมผัสน้องก่อนนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่ารถที่ดีแล้วขับดีมันเป็นยังไงคันนี้เทอร์โบด้วยนะจะบอกให้คืออย่างนี้เลยชอบมาก และเราไปถึงไฮไลท์ของเรากัน HYUNDAI Creta Alpha ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วสีดำแต่ในงานนี้มีอีกหนึ่งคัน นั่นก็คือสีใหม่นั่นเองนั่นอยู่ข้างหน้าเลยจอดอยู่ข้างหน้าบูธเลยทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาทักทายกันที่บูธเข้ามาชมสีนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ของ Creta Alpha ตอนแรกเราจะมีดำล้วนใช่ไหมคะทุกคน นี่คือน่าจะเรียกว่าสี Silver Matte นะ จริงๆไม่มั่นใจแต่มันเป็นออกสีเงินแล้วก็เป็น matte ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเท่มากๆ แล้วก็อะไหล่ต่างๆนะ ก็คือรมดำหมดเลย โลโก้เอยกระจังหน้าเอยที่จับประตูเอยแล้วก็โลโก้ด้านหลังด้วย ครบเครื่องครบครันสวยมากๆนะคะ ใครที่ตอนแรกบอกว่าขอออปชั่นสีใหม่นี่ไงฮุนไดเขาจัดให้แล้วนะคะ ทุกคนสวยมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่าราคาคันนี้ไม่ถึงล้านนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหารถอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถขนาดกลางนะคะ เข้ามาที่บูธฮุนไดก่อน มองหาฮุนไดสุขาภิบาล 3 คุณจะรู้เลยว่าการดูแลบริการที่ดีเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็คือบรรยากาศในงานวันแรกเลย วันนี้อาจจะยังลูกค้าไม่ค่อยเยอะจะมีแต่ฝ่ายขายแล้วก็สื่อมวลชน แต่ขอบอกเลยว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้จะไปไหนให้แวะมาที่ไบเทคบางนาเลยค่ะ กับงาน Big Motor ฮุนไดสุขาภิบาล 3 รอ standby รอทุกคนอยู่นะคะ จะเข้ามา test drive ก็อยากจะให้จองล่วงหน้าก่อน หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมาที่งานจริงๆแคมเปญนี้เราให้คุณที่โชว์รูมเราด้วยฮุนไดสุขาภิบาล 3 ถนนรามคำแหงนั่นเองค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ